สวัสดีครับบ่นหุ้นกับโน่ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหลายๆบริษัทในตลาดหุ้นไทย ผลประกอบการขาดทุนสะสมขาดทุนสุทธิ บางบริษัทร้อยล้านบ้างหรือที่แย่ๆหน่อยก็เป็นหลักพันล้านเลยก็มี แต่ทำไม บริษัทเหล่านี้เขายังอยู่ได้ไม่ได้ล้มหายตายจากไป และยิ่งไปกว่านั้นบางบริษัท หุ้นบางตัว ราคาหุ้นน่ะกลับวิ่งบวกสวนเอาดื้อๆเลยก็มี เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันทีละข้อเริ่มกันที่ ทำไมขาดทุนสะสม แต่ทำไมเขายังอยู่ได้ การอยู่ได้ของเขาอาจจะมีหลายสาเหตุ แต่ในหนึ่งเหตุผลสำคัญสาเหตุสำคัญเลยก็คือ กระแสเงินสดในการดำเนินงานของเขาอะยังมีอยู่ยังพอที่จะประคับประคองให้ธุรกิจของเขานั้นอยู่รอด หรือว่าบางทีก็เพิ่มทุนเลย แบบเต้ง เมาจ๋า ช่วยใส่เงินให้เขาหน่อยอะไรประมาณนั้นเนี่ย และก็ที่ปฏิเสธไปไม่ได้เลยก็คือ บางบริษัท เขามีความเป็นสีเทาอยู่ สีเทายังไง ใช้ทรัพยากรของบริษัทแม่ สร้างผลประโยชน์ให้กับบริษัทจำกัด ในเครือญาติ ของเจ้าของในเครือของเจ้าของในเครือญาติ และก็ยังมีช่องโหว่อีกมากมาย ที่ ใครๆเขาก็ทำกัน เราจะไม่ยุ่งกับประโยคนี้แล้วกันนะ มาถึงคำถามที่2แล้วทำไมบางตัว ราคาหุ้นถึงบวกเอาดื้อๆเลย ก็เจ้าที่แรงไงครับ องค์ลงประทับไงล่ะ ปล่อยข่าวสร้างสตอรี่สร้างวิมานล่อแมงเม่าด้วยถ้อยคำที่มันสุดคลาสสิกที่มันใช้ได้ตลอดกาลเลยก็คือ เรากำลังจะ turnaround เรากำลังจะฟื้นตัว บางทียังมีผลขาดทุนอยู่แต่ผลขาดทุนนั้นน่ะมันเริ่มดีขึ้นมันน้อยลง ก็ชวนฝันแล้วว่าเฮ้ย เดี๋ยวเราจะพลิกกลับมามีกำไรภายในเวลาเท่านั้นเท่านี้ หรือบางทีก็บอกว่าเนี่ยเรากำลังมีพันธมิตรใหม่เข้ามาจับมือ เพิ่มทุนแบบ PP บ้างเพิ่มทุนให้กับผู้ถือหุ้นเดิมบ้าง แต่สุดท้าย ก็เพียงแค่หลอก ลากเข้าไปลากขึ้นไปเชื่อเท่านั้นเอง แต่เมาน้อยอ่ะก็ชอบกันจัง หุ้นวิ่งหุ้นซิ่ง หุ้นซิ่ง ไม่ลิ่งก็ฟอเนี่ยชอบกันจังเลยหุ้นไอ้เมาน้อยๆเมาตัวน้อยๆทั้งหลายเนี่ย อยากจะบอกว่าถ้า เรายังไม่เก่งพอ โดยเฉพาะ ความรู้ในด้านเทคนิค เพราะว่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับพื้นฐานในหุ้นพวกนี้เลย หุ้นที่ยังมี ขาดทุนสะสม หรือบรรทัดสุดท้ายยังเป็นขาดทุนสุทธิอยู่ อย่ารีบไปสู้กับหุ้นเหล่านี้เลยฮะร้อยทั้งร้อยยังไงก็แพ้ ตลาดหุ้น มันยังมีหุ้นให้เราเลือกซื้อเลือกลงทุนได้อีกหลายร้อยตัว บรรทัดสุดท้ายของหุ้นพวกนี้มันก็โชว์ให้เห็นอยู่แบบ ชัดเจนโชว์หลาเลยว่าเฮ้ยมันยังขาดทุนสุทธิอยู่นะ ขาดทุนสะสมอยู่นะ แล้ว ทำไมต้องเข้าไปเสี่ยงด้วย ถ้าอยากเสี่ยงจริงๆอ่ะ เชิญไปบ่อน ที่ใกล้ๆหน่อยก็เพื่อนบ้านนี่เลยปอยเปต ด้วยรักและหวังดีครับ